อ่ะ ตอนนี้มายืนอยู่ตรงนี้ กด U ไม่ได้ เปิดใหม่อีกทีนึง อ่ะ เห็นแล้ว และมาคลิก position ของ ellipse สอง ตรงนี้ กด Shift Page Down สองที ปรับ position ของ rectangle เป็นบวก สี่ร้อย ปรับไซส์เป็น ศูนย์ ellipse ตัวที่สอง ปรับเป็น สี่ร้อย ลองดู ยืดมาฟึบ แล้วก็กลับ โอเค เหลือแค่ทำกราฟ อ่ะ เอาลากคลุมสองตัวนี้ กด เอฟ เก้า เปิดกราฟ ลากคลุม ดึงมา ลากคลุม ดึงมา เปิด ลองดูไปพร้อมกันหรือยัง ฟึบ ยังไม่พร้อม ก็เหลือแค่ตรงนี้ ลากคลุม เปิดกราฟ คลิก แล้วก็ดึงมาทางซ้าย ทางขวา คลิกที่ตัวกราฟเลย แล้วดึงเข้ามา ดึงเข้ามา ให้เป็นรูปแบบเดียวกัน พับ แล้วลองดู มาพร้อมกันหรือยัง ฟุบ ฟุบ เรียบร้อย กด U มายืนอยู่ keyframe สุดท้าย จากนั้นเราก็กด Ctrl Shift D ตัด เปลี่ยนชื่อก็ได้ เป็น Circle กด U ตอนนี้ตัวใหม่นะฮะ ไอตัวล่างพับปิดก็ได้ Unsolo พับ แล้วก็เปิด Delete Rectangle Path ออกไป ให้เหลือแค่วงกลมพอ จากนั้นมายืนอยู่ Ellipse Path หนึ่ง แล้วเปิด Merge Path ตัวนี้ครับ Merge Path สร้าง Keyframe Position ไว้ใหม่เพิ่มทั้งสองตัวเลย ส่วนตัวนี้ Delete ทิ้งไปก็ได้ พวกนี้ เปิด Merge Path และปรับโหมดเป็น Intersect กด Shift Page Down หนึ่งครั้ง มาเลื่อนตัวใดตัวหนึ่ง ตัวล่างไปเป็น ห้าร้อย ฟุบ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ คลิกกด Ctrl Shift D คลิกตัวบน Delete ทิ้งออกไป ให้เหลือแค่นี้พอ ฟุบ ทีนี้มาตัวที่สามฮะ เลเยอร์ที่สาม เปิดขึ้นมา แล้วไปเปลี่ยน fill เป็นสีเขียว อ่ะ สักประมาณนี้ คลิกโอเค เปิดเข้าไปดูตัวล่าง unsolo ให้หมดเลย ขอดูเต็มๆ ครับ อ้าว เริ่มใหม่ทีหนึ่ง ฟุบขึ้นมา แล้วก็เลื่อนมา แล้วตัวสีขาวก็เก็บหางไป พร้อมกับเลื่อนวงกลมออกไปด้วย ที่เหลือก็มาทำสีเขียวต่อ เขาไปกันแถวๆนี้ ดังนั้นณตรงนี้เราก็มาที่สีเขียว เรามาล็อกค่าไว้ก่อนครับ สร้าง keyframe position ของทุกตัวเลยนะครับ position กด shift page down สองครั้ง ยี่สิบ เฟรม เอา position ของ rectangle กลับมาที่ คราวนี้จะเพิ่มแล้วนะฮะ ไม่ใช่มาลบ สี่ร้อย เราจะเพิ่มไปให้มันเลยมาด้านซ้ายอีกหน่อยหนึ่งเป็น เจ็ดสิบห้า enter position ของ ellipse หนึ่ง ก็ข้ามฝั่งมาเป็นลบ สี่เจ็ดห้า ฟุบ ไปคลิกสร้าง keyframe ของ size rectangle ดึงมาไว้ตรงนี้ แล้วณตรงนี้ก็ให้เป็น ศูนย์ ส่วนตัว ellipse สอง ก็เป็นลบ สี่เจ็ดห้า ฟุบเข้าไป มันก็จะประมาณนี้ เอาใหม่ เมื่อกี้เราสร้าง keyframe ผิด ผมติ๊กผิด ต้องมาติ๊กตรงนี้ สี่เจ็ดห้า ส่วนตรงนี้เอา keyframe ที่ผิดเนี่ยออกไป แล้วค่าเดิมเขาลบ สี่ สี่ศูนย์ศูนย์ ฟุบ ลากคลุมกด เอฟ เก้า เปิด ทำกราฟใหม่ ฟุบ ฟุบ เปิด มีตัวไหนอีกเช็คกราฟให้เป็นรูปเดียวกัน คู่นี้ ชุดนี้เปิด ลากคลุม ดึงมาฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ปุ๊บ ตัวนี้ก็ลากคลุม ดึงมาฝั่งซ้าย ฟึบ อ่า ลองดู ปึ๊บ ฟึบ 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 อืม ปึ๊บ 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 เอาละ ทีนี้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ ตัวล่างตัวสีเขียว กด Ctrl Shift D ปิดตัวล่าง เปิดตัวที่เราได้ท่อนหางมาใหม่ เปิดเข้าไปดู เปิดเข้าไปใน Content ตอนนี้เขาเหลือแค่ Ellipse ตัวเดียวแล้วเราก็ลบ Rectangle Path ออกไป เหลือ Ellipse ตัวเดียว ลบออกไปเสียสักหนึ่งตัวก็ได้ ฟุบ ให้เหลือตัวเดียว เปิดเข้าไป Delete ออกให้หมดเลย Keyframe ฝั่งซ้าย อืม ทีนี้ก็ ตอนนี้ Anchor Point อยู่นี่ เราจะเล่นกับ Scale แล้ว คลิกขวา Transform อย่าลืมนะฮะ ต่อไปผมจะใช้ตัวนี้แล้วนะฮะ Control Alternate Home ปุ๊บเข้าไป เนี่ยฮะ Anchor Point เข้าไปอยู่ตรงกลางแล้ว ลองคลิกที่ Ellipse Path ดู แต่ว่า Anchor Point ย่อยของ Ellipse ยังอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร เราก็มาเปิดดู Transform เปิดดู Ellipse อ่ะ เรามา Reset Position ก่อนครับ Position ของ Ellipse Path นะฮะ Reset ตุ๊บ แล้วค่อยมา Reset Anchor Point ใหญ่ของ Layer Reset ตุ๊บ อ่ะ กลับไปที่เดิม ทีนี้ก็กด S กด Y เปลี่ยนหัว Cursor เป็น Pan Behind To แล้วก็ดึง Anchor Point ไปไว้บน กด Control ให้มันดูดเข้าไป คลิก Stopwatch สร้าง Keyframe ของ Scale กด Shift Page Down ปรับเป็น ศูนย์ ลากคลุม กด เอฟ เก้า ตรงนี้ไม่ต้องทำ Overshoot เพราะว่ามันตอนขาจบปุ๊บ แล้วก็หดหายไป เลื่อนมาอยู่ตรงนี้ คลิกกด Control Shift D ตัดมา ปิดตัวล่างเปิดตัวบน เปิดเข้าไป เปิดเข้าไป ตอนนี้เราอยากได้เป็น Rectangle และเพิ่ม Rectangle เข้าไป ดึงเข้าไปไว้ข้างใน Rectangle Path แล้วก็ Delete Ellipse ออกไป ตอนนี้มี Fill ปิดตา Fill เปิดตา Stroke กด S Cancel Scale ออกไปก่อน ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์ สร้าง Keyframe ใหม่ กด Shift Page Down หนึ่งครั้ง ปรับให้เป็นร้อยก่อนก็ได้ ฟุบ อ่า ทีนี้ผมอยากให้เข้าไปอยู่ตรงกลาง กด V เปลี่ยนหัว Cursor พับแล้วเปิดใหม่ ลองมาเช็คข้อมูล Content กันดู ดู Transform Rectangle ไม่มีอะไร งั้นต้องไปดู Rectangle แล้วมา Reset ตรง Position ตรงนี้ครับ คลิกที่ Rectangle ดู Anchor Point อยู่นี่ ดังนั้นเราคลิกที่ Anchor Point Reset อีกทีหนึ่ง ฟุบ นี่ ผมอยากเลื่อนให้เข้ามาอยู่ตรงนี้ คลิกออกมาแล้วคลิกที่ Layer ไปที่ Pen Tool มาสร้างเส้นขึ้นมา โดยมุมล่างก่อน ปุ๊บ ปุ๊บ คลิกที่ layer อีกทีหนึ่งสร้างอีกเส้นหนึ่ง มุมบนซ้าย ตุ๊บ ตุ๊บ แล้วก็มา delete rectangle ออกไป ฟุบ เราก็จะเหลือเส้นอยู่สองเส้น เปิดเข้าไป ไปปรับ stroke เป็น round cap แล้วกลับเพิ่ม trim path เข้าไปด้วย ตัวล่างก็เช่นกัน เปิด shape เปิด stroke ปรับเป็น round cap เพิ่ม trim path เช่นกัน ฟุบ ตอนนี้เช็คดู เราอยู่ตรงนี้ คลิก stopwatch เปิด trim path ก่อน N เลื่อนไปที่ trim path อีกตัวหนึ่งของตัวนี้ ฟุบ กด N สร้าง keyframe แล้วกด U เรียกแต่ keyframe ขึ้นมา กด Shift R ด้วย ช่วงที่เขาเด้งขึ้นมาเนี่ย กด V เปลี่ยนหัว cursor ผมอยากให้เขาหมุนด้วยนะครับ ตอนนี้ Scale กับ Rotation เนี่ยเราใช้ของ Layer เลย อ่ะ คลิก Stopwatch สร้าง Keyframe Rotation เลื่อนมา แล้วปรับเป็น สาม รอบ นี่ก็คือให้เขาเลื่อนขึ้นมา ให้เขาหมุนมาด้วย อ่า จากนั้นลากคลุมแล้วกด เอฟ เก้า ส่วนตัวหลัง กด Shift Page Down หนึ่งครั้ง ปรับ N ของ Trim Path เป็น ศูนย์ ทั้งสองตัวเลย ลองเลื่อนดูนิดนึงก็คือให้เขาวงกลมหายไป กากบาทขึ้นมาหมุนขึ้นมาด้วย ฟุบ แล้วก็หายไป ลากคลุม สองคู่บน กด เอฟ เก้า เปิดกราฟตัวนี้ บีบเข้ามาให้เห็นชัดๆนิดนึง ลากคลุมเพราะมันมีสองตัวดึงมา ลากคลุม ดึงมา ปิดกราฟ แล้ว offset คู่ใดคู่หนึ่ง มา มายืนอยู่ตรงนี้ คลิกกด Ctrl Shift D Delete ตัวบนออกไป เราก็จะได้เป็นแบบนี้ ลากด้วยมือดูก่อน ฟุบ เด้งขึ้นมา ฟุบ ฟุบ ปุ๊บ หมุนขึ้นมา แล้วก็ ฟุบ ฟุบ เรียบร้อย พับ พับ คลิกไม่เลือก layer ใด คลิกขวา New Text พิมพ์ตัวหนังสือเข้าไป ปุ๊บ เลื่อนมาหาแถบสีฟ้าก่อน โอเค กด Control Alternate Home เอา Anchor Point ไปไว้กลาง แล้วก็จัดให้เข้ากลาง เอาละ สักประมาณนี้ เปิดเข้าไปใน Text เพิ่ม Animate Position ฟุบ เพิ่มอีกหนึ่ง Animate สอง Animate แยกกันเลย Tracking ไปหาเวลาที่เหมาะสม ช่วงนี้ ช่วงที่แถบสีฟ้าคือตัวนี้กด U แถบสีฟ้าเปิดขึ้นเต็ม ตรงนี้ แถบสีฟ้าเปิดขึ้นเต็ม Position ตัวไหน นี่ Position ต้องอยู่ตรงนี้ คลิก Stopwatch แล้วช่วงที่ปิดอยู่ Position ต้องเลื่อนมาฝั่งซ้าย เอาละประมาณนี้ ณ ตำแหน่งนี้ก็คลิก Tracking Amount ศูนย์ สร้าง Keyframe กด Shift Page Down หนึ่งครั้ง ปรับ Track Amount เป็น ยี่สิบ ช่วงนี้เขาหดเร็วไปหน่อย เราก็มาเลื่อนชุดนี้ทั้งชุดเลย มาตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งหด แล้วก็ยืดมาด้วย ส่วน สอง ตัวนี้ก็เลือก สอง ตัวแล้วกด Alternate Shift Page Down เอาละประมาณนี้ ก็คือ ฟุบ ปึ๊บ ฟึบ อืม อ่าลองดูอีกทีหนึ่ง ฟึบ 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 อ้าว เลยไปหน่อย เราต้องมาที่ตรงนี้ แล้วเลื่อนคู่นี้มา ฟึบ อ่า ต้องแบบนี้ ฟึบ แล้วค่อยตรงนี้ ถึงค่อยเพิ่ม track amount เป็น ยี่สิบ อ่า ให้เขาหายไปพร้อมกันกับยืด ยืดแล้วก็ฟึบ นี่ จากนั้นลากคลุม กด เอฟ เก้า ทำ Easy Ease เปิดกราฟ ไม่ต้องลากคลุมก็ได้ ดึงมา ดึงมา ประมาณนี้ พับ อ้าว ลองดู ฟุบ ฟุบ เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้คลิกที่ text แล้วไปที่ round rectangle ไป mark เลยครับ นี่ฮะ mark ประมาณนี้ ฟุบ แล้วลองเลื่อนใหม่ ตอนที่เขาอยู่ด้านซ้ายเขาจะไม่ปรากฏเห็นไหมฮะ อ้าว play ฟุบ อืม เราอาจจะปรับ mark ดู ให้มันเหมาะสม กด V คลิกที่ Mark แล้วเปิด Mask Path ปุ๊บ ลากคลุม Mark ทั้งหมด ขยับมาอ่ะสักประมาณนี้ เราก็จะไม่เห็นละ ไม่เห็นเศษ ปุ๊บ อืม อ่ะ เรียบร้อย พับ คราวนี้ก็ไปเอาโลโก้มาอีกสักตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายแล้ว พับ Project Panel ไปเอาโลโก้ลงมา ฟึบ คลิกขวา Pre-compose Move all attribute ตั้งชื่ออะไรก็ว่าไป คลิกโอเค ดับเบิลคลิกเข้าไป เข้าไปลดสเกลลงหน่อย กด S อาจจะเหลือสัก ยี่สิบห้า กลับเข้าไปใน comp หนึ่ง ดับเบิลคลิกอีกทีหนึ่ง ปรับเป็น สามสิบ กลับเข้าไปใน comp หนึ่ง ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Set Matte S E T ใช้ตัวนี้ครับ Channel Set Matte ใส่เข้าไปในโลโก้ comp แล้วมาปรับ Take Matte from Layer เราก็เลือก Background สอง คือตัวนี้ เราจะให้เห็นเฉพาะตอนที่เขาเลื่อนมาแถวนี้ อลองเลื่อนกด P ลองเลื่อนดูนะฮะ นี่เรานี่เขาจะเห็นแค่ตรงนี้ แต่ที่เป็นเสี้ยวอยู่เนี่ย เราต้องมาคลิก Toggle แล้วกดตรง Collapse ปุ๊บ นี่ ทีนี้เราก็หาจังหวะให้เขาออกมาช่วงไหนช่วงที่กากบาทขึ้นมาดีกว่า กากบาทขึ้นมาก็แถวนี้ กด Stop Watch Position สร้าง Keyframe แล้วให้เขามาอยู่แถวๆนี้หลบอยู่ก่อน ถ้าเขาอยู่ข้างนอก Background สอง เนี่ย มันจะมองไม่เห็นเหมือนกับการที่เราทำ Alpha Matte นั่นแหละฮะ แต่เราไม่จำเป็นต้องเอา Background เพิ่มขึ้นมา เป็นการทำ Alpha Matte อีกแบบหนึ่ง layer เดียวกับหลายๆ Matte ได้ โดยใช้ Effect Set Matte กด Shift Page Down หนึ่งครั้งเลื่อนไป สิบ เฟรม แล้วก็เลื่อนให้เข้ามาโชว์อยู่แถวๆนี้ อ่า สักประมาณนี้ พร้อมทั้งปรับเส้นทางเขาด้วยให้มันเท่ๆหน่อย นี่ เป็น S curve ลากคลุม keyframe กด เอฟ เก้า เปิดกราฟ ตัวนี้ดึงเฉพาะตัวนี้มาก็พอมั้ง หรือทั้งสองตัวเลยก็ได้ อ่ะ ลองดู คราวนี้น่าจะสมบูรณ์แล้ว ลองดูแบบเต็มๆ ฟุบ ปึ๊บ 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 นี่ รู้สึกต้องทำกราฟใหม่ ตัวนี้ไม่สวย ลากคลุมกด เอฟ เก้า ใหม่ เปิดกราฟใหม่ แล้วตัวนี้มันต้องอย่างนี้ บีบหน่อย บีบหน่อย มาฝั่งซ้ายให้หมด ตัวนี้ก็ต้องฝั่งซ้ายด้วย ฟุบ ฟุบ ปึ๊บ ปึ้ม อ่า อีกทีหนึ่ง นี่ เหมือนลงสไลเดอร์มาเลย โลโก้ประมาณนั้น ก็เรียบร้อย เวิร์กช็อปตัวนี้ ลองใช้ความคิดวิเคราะห์กันดูนะฮะ ถ้าเกิดมีคำถามมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ถามกันมาได้ ก็เลยจะไปแบบเร็วๆแบบ ให้รู้ว่าวิธีทำแต่จะไม่อธิบายต้องไปคิดกันต่อ เอาละครับ สำหรับบทเรียนนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ